สวัสดีครับส่งงานล้างรอกครับผม KOHZA Reel Fishing Garage นะครับรับล้างรอกทั่วราชอาณาจักรนะครับที่รอก Daiwa นะเป็นตระกูล Saltiga นะครับตัวนี้เป็น SLp Works นะครับทั้งตัวเลยนะครับตัวโดยรวมนะครับถอดล้างให้เรียบร้อยนะครับตัวชุดเฟืองหน้าเฟืองไดนะครับมีสึกหรอตามอายุการใช้งานนะเห็นได้ชัดเลยนะครับมีรอยเฉือนตัวที่หน้าเฟืองนะครับเลยส่งผลให้อาจจะมีหมุน ขึ้นมือดังกุ๊กบ้างนะครับเพราะว่าเฟืองเริ่มมีอาการจากหน่อยนะครับแต่โดยรวมก็อยู่สัก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับแข็งแรงดีนะยังใช้งานได้ปกติดีนะครับแค่ว่ามีอาการคลอนของเฟืองบ้างนะตามอายุการใช้งานนะครับมีอาการราคาแข็งขยับนะครับหน้าเฟืองเริ่มมีอาการห่างออกนะครับมีเริ่มห่างหน่อยนะครับเริ่มสึกหรอหน่อยแต่โดยรวมก็ยังใช้งานได้ปกติแข็งแรงดีนะสำหรับชุดเฟืองขับนะครับยังหมุนเนียนดีอยู่เลยนะครับแจ้งไว้ทราบแค่ว่ามีอาการให้ตัวได้บ้างเล็กๆน้อยๆนะครับตามอายุการใช้งานมีสึกหรอบ้างครับ จุดแรกนะครับตัวแขนมือหมุนนะครับตัวเกลียวแขนใส่ของเหลวให้เรียบร้อยนะครับส่วนตัว knob ไหลลื่นดีนะครับตรงจุดนี้นะครับใส่ของเหลวให้เรียบร้อยนะครับ จุดต่อมาระบบสัญญาณเสียงนะครับดังปกติดีนะครับรุ่นนี้ดังดีมากนะสำหรับตัวระบบเสียงของ Saltiga รุ่นนี้นะครับส่วนตัวผ้าเบรกเป็นเบรกคาร์บอนนะครับผ้าเบรกอยู่สภาพสมบูรณ์ดีมีขนาดค่อนข้างหลายแผ่นนะตัวไปถึงตัวชุดจานกดด้วยนะครับก็ใส่ของเหลวให้เรียบร้อยนะเบรก ไหลเนียนดีเลยเบรกหนักมากนะครับรุ่นนี้นะครับสำหรับตัวรอก Saltiga รุ่นนี้นะครับ ส่วนตัวลูกปืนประคองแกน spool ไหลลื่นดีนะครับตรงจุดนี้ใส่ของเหลวให้เรียบร้อยนะครับปกติดีทั้งสองลูกนะครับ จุดต่อมาชุด rail roller นะครับลูกปืนชุด rail roller ก็สมบูรณ์ดีนะครับมีทั้งหมดสองลูกนะครับตรงจุดนี้พิเศษหน่อยนะครับเป็นระบบแม็กซิลนะครับตรงจุดนี้เติมน้ำมันแม็กซิลให้เรียบร้อยนะครับลูกปืนก็สมบูรณ์ดีส่วนชิ้นส่วนชุด rail roller ก็ไหลลื่นปกติดีนะครับทำงานได้ปกติสมบูรณ์เลยนะครับ ส่วนตัวเปิดปิดหน้ารอกนะครับเป็นระบบสปริงโช้คนะครับจุดขยับก็มีสึกหรอบ้างเล็กๆน้อยๆนะครับโดยรวมก็ยังใช้งานได้ปกติแข็งแรงดีนะครับจุดขยับเป็นระบบสปริงโช้คนะครับใส่ของเหลวให้เรียบร้อยนะครับสำหรับจุดขยับนะครับ จุดต่อมาระบบแม็กซิลใต้ชุดอาโรเตอร์นะครับเติมน้ำมันแม็กซิลให้เรียบร้อยนะส่วนตัวลูกปืนกันตีกลับลูกปืน one way anti reverse นะครับมีขนาดตลับค่อนข้างโตเลยนะครับสำหรับตัวระบบกันตีกลับนะครับใส่ของเหลวให้เรียบร้อยนะหยุดแอนแน่นได้ปกติดีนะครับตัวนี้มีสองระบบนะเป็นระบบหัวนกกระจอกช่วย safety ระบบกันตีกลับมีหนึ่งชั้นนะครับ จุดต่อมาระบบชุดเฟืองขับนะเฟือง pinion เฟืองไดรวมไปถึงเฟืองสไลด์นะครับมีสึกหรอบ้างนะครับเล็กๆน้อยๆนะตามอายุการใช้งานของรอกนะครับ มีอาการ มีอาการขบบ้างเบาๆนะครับแต่รวมก็ยังหมุนเนียนดีนะแค่ว่ามีอาการชุดเฟืองให้ตัวได้บ้างนะครับตามอายุการใช้งานของ รอกนะครับ ตัวนี้เป็นของ SLp Works นะเบอร์สามร้อยนะสำหรับใส่เฟืองเกียร์นะครับรอกโดยรวมก็ยังสมบูรณ์ดีหมุนเนียนดีนะครับสำหรับตัวลูกปืนประคองเฟือง pinion เฟืองไดก็เป็นลูกปืนแท้เลยนะครับรวมรวมไปถึงเฟืองสไลด์นะครับสไลด์ขึ้นสไลด์ลงปกตินะครับ ครับ ในเวลาหยุดกึกๆนะอาจจะมีเสียงระบบการตีกลับช่วยทำงานนะครับแล้วก็มี ตัวเฟืองขับนะเริ่มมีการสึกหรอนะครับแค่แจ้งไว้ทราบแค่นั้นเองนะครับแต่รวมก็ยังใช้งานได้ปกตินะแข็งแรงเลยนะครับสำหรับตัวรอกนะครับสำหรับดีครับสวัสดีครับ